สวัสดีค่ะ พบกับรายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยกันอีกครั้ง รายการเพื่อการศึกษาที่เน้นพัฒนาวิชาชีพครูค่ะ หลายๆ คนคงเคยสงสัยใช่ไหมคะว่าหลักสูตรการศึกษาในบ้านเรานั้นใช้อะไรเป็นเกณฑ์หรือเป็นตัวกำหนด สำหรับในประเทศไทย เราใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นตัวกำหนดความรู้ที่เด็กจะได้รับค่ะ และหลักสูตรดังกล่าวนะคะ ก็มีการปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่อง แต่สำหรับการปรับปรุงดังกล่าวจะใช้เกณฑ์อะไรมาเป็นตัววัด มีความน่าสนใจอย่างไร เราไปค้นหาคำตอบกันได้กับช่วง มองมุมบวกกับดรสมเด็จศรีแสงค่ะ
สวัสดีครับ มองมุมบวกกับดรสมเด็จศรีแสงก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือประเด็นหลักสูตร มีคำถามอย่างมากมายเลยว่าทำไมหลักสูตรเนี่ยจึงมีแต่คนออกข่าวว่าจะต้องปรับปรุงเป็นอย่างนู้นปรับปรุงอย่างนี้ทั้งๆที่หลักสูตรก็เพิ่งปรับปรุงมา และก็มีการปรับปรุงมาโดยตลอด เรื่องของหลักสูตรกับการปรับปรุงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คู่กัน หลักสูตรคือมวลประสบการณ์ทุกอย่าง ที่นักเรียนจะได้รับในช่วงชีวิตที่เขามาเรียนหนังสืออยู่ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นหลักสูตรหมด เมื่อกระแสสังคมเปลี่ยน บ้านเมืองเปลี่ยน สภาพแวดล้อมเปลี่ยน หลักสูตรจึงต้องเปลี่ยนตาม ถ้าไม่เปลี่ยนเด็กก็จะได้เรียนในสิ่งที่ซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็ไม่ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของสังคม หลักสูตรในปัจจุบันจึงเป็นหลักสูตรอิงมาตรฐาน หมายความว่ากำหนดมาตรฐานหลักสูตร มาตรฐานช่วงชั้น มาตรฐานรายวิชาไว้ ไม่ได้กำหนดรายละเอียด แกนกลาง โดยคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดหลักสูตรแกนกลาง เป็นหลักการเป็นวิสัยทัศน์ เป็นมาตรฐานการเรียนรู้ ให้รู้ว่าในวิชาอะไรจะเรียนอะไรเท่าไหร่ แล้วได้อะไร ส่วนวิธีการจัดเนื้อหาสาระ หนังสือกิจกรรมสถานศึกษาไปออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาขึ้นมาได้เอง ดังนั้นไอ้หลักสูตรแกนกลางเนี่ย จะเป็นภาพรวมจะเป็นมาตรฐานเดียวกันในทั่วประเทศ สร้างความเป็นเอกภาพแห่งชาติ จะต้องปรับปรุงต่อเนื่องตลอด ในสิ่งเหล่านี้ แกนกลางทำส่วนกลางทำ จึงต้องมีการปรับปรุงตลอด ยิ่งในภาวะปัจจุบันเป็นกระแสโลกาภิวัตน์ การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากมาย ถ้าหากว่าเรายังสอนเรื่องเดิมๆ ก็จะไม่ทันความเปลี่ยนแปลงของโลก ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงกับหลักสูตรจึงเป็นของคู่กัน เป็นสิ่งที่ต้องปรับให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลกตลอดเวลา เราไปพบกับนักวิชาการที่สำคัญจะพูดเรื่องหลักสูตรให้พวกเราฟังขอเชิญรับฟังครับ
ที่แล้วมาระบบหลักสูตรเราเนี่ย มันจะอัดแน่นไปด้วยมาตรฐานกับสาระ นะครับเพราะงั้นกระบวนการเรียนรู้ที่ผ่านมาเนี่ยมันจึงเป็นลักษณะของ เรียนเนื้อหามาก แล้วก็จดจำเพื่อไปสอบ นะฮะเพราะงั้นสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็คือว่า เด็กไทยเราเรียนมาก แต่ผลสัมฤทธิ์กลับต่ำระบบหลักสูตรเราทำให้เด็กเนี่ยนะครับ ไม่สามารถพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องการคิดวิเคราะห์ นะครับการสังเคราะห์การกล้าคิดนอกกรอบเพราะฉะนั้นก็จะใช้ทักษะการเรียนรู้ก็คือเรื่องการท่องจำเป็นหลัก จึงไม่ตอบโจทย์ของเด็กไทยได้เลยว่าเรียนไป แล้วทำให้เกิดความสนุกสนาน เรียนไปเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวหลักสูตรที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้มันตอบโจทย์ที่แคบตื้นเป็นข้อมูลที่ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับนี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราต้อง ทิ้ง เลิก แล้วไม่ใช้หลักสูตรฉบับปัจจุบันซึ่งขณะนี้นะครับมันมีปัจจัยและองค์ประกอบที่เข้ามาลุมเล้าเยอะมากเลยเช่น นะครับการศึกษาในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เน้นเรื่องการลงมือทำ เน้นเรื่องโครงการการปฏิบัติ นะครับเน้นในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับ กำลังทำให้เกิดแนวความคิดสำคัญที่เราจะต้อง ปฏิรูประบบหลักสูตรโดยต้องคิดว่าเด็กผู้เรียนของเราเนี่ยนะครับ ต่อไปเนี่ยเขาจะต้องเชื่อมโยงสัมพันธ์กับองค์ประกอบและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาให้ได้เขาต้องจัดการความรู้ด้วยตัวเขาเองเป็น รู้จักคัดสรรรู้จักคัดเลือกนะครับแล้วก็ access เข้าไปสู่ระบบข้อมูล นะครับเพราะฉะนั้นครูเนี่ย ในระบบหลักสูตรใหม่เนี่ยจึงต้องทำหน้าที่สำคัญก็คือว่าเป็นวิทยากรกระบวนการ นะครับเป็นผู้สนับสนุนให้เด็กเรียนรู้ในหลักสูตรใหม่เรียนเนื้อหาน้อยลงเพิ่มการปฏิบัติมากขึ้นแล้วก็เชื่อมโยงกับสังคมและสิ่งแวดล้อม นะครับแล้วก็ access เข้าไปสู่กระบวนการหรือข้อมูลใหม่ๆในอนาคตจากระบบ อินเทอร์เน็ตเราจะต้องปฏิรูประบบการวัดและประเมินผลใหม่ด้วยที่ผ่านมาเนี่ยการวัดและประเมินผลเนี่ยนะครับเราถือว่าเป็นระบบ ที่อ่อนแอนะระบบไม่เอาจริงเอาจังแล้วก็ปล่อยเด็กปล่อยคุณภาพเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กไม่ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องโอเน็ตหรือว่าสอบไปพอเป็นวิธีนะครับเด็กก็รู้ว่าสอบตกเดี๋ยวก็ได้ผ่าน นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องกระบวนการวัดผลเนี่ยเราจะต้องพยายามเปลี่ยนแปลงให้เกิดการวัดผลที่ดูผลที่แท้จริงของเด็กผลการเรียนการสอนของเด็กเชื่อมโยงไปกับเรื่องผลงานเชิงประจักษ์ของครู แล้วที่จะต้องทำครั้งใหญ่ก็คือปฏิรูประบบ admission เพราะถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงระบบ admission นะครับ เราจะปฏิรูประบบหลักสูตร ปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้จะไม่เกิดประโยชน์เลย ต้อง คิดคำนึงถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องการวัดและประเมินผลทั้งในระบบโรงเรียนและระบบของประเทศด้วย กระบวนการเรียนรู้ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนอย่างเดียว ไม่ได้ใช้หนังสือละ เพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนรู้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับข้อมูลที่เด็กทุกคนมี ถูกไหมเพราะเขามีแท็บเล็ตแล้วมี Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ต มีอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเด็กไม่จำเป็นต้องเรียนรู้เนื้อหามาก เพราะเขาสามารถหาเนื้อหาได้ เพราะฉะนั้นครูก็กลายเป็น facilitator ไง เป็นผู้อำนวยความสะดวก แล้วก็พาเด็กช่วยกันตั้งโจทย์ประเด็นสำคัญ เนื้อหาที่เกี่ยวข้อง แล้วก็พาเด็กออกสู่ชุมชน พาไปสู่หาระบบข้อมูล พาไปสู่ในเรื่องการทดลอง การแสวงหาเรื่อง แล้วก็นำสิ่งต่างๆที่ได้มาเนี่ยมาอภิปรายแสดงความคิดเห็น มาวิเคราะห์ แล้วก็ช่วยกันสรุปประเด็นปัญหา เพราะงั้นระบบหลักสูตรเนี่ย มันจึงเป็นเครื่องมือสำคัญของประเทศเลยนะ ที่เราต้องรีบเปลี่ยนแปลงนะ ต้องรีบดำเนินการ เพื่อให้เด็กเข้าไปสู่เนื้อหาใหม่ กระบวนการเรียนรู้แบบใหม่ วิธีการคิดแบบใหม่ แล้วก็การจัดการแบบใหม่นะ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพได้ฟังแนวคิดจากผมได้ฟังแนวคิดจากนักการศึกษาชั้นนำจะพบว่ามีความจำเป็นที่เราจะต้องปรับหลักสูตรให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของกระแสโลกาภิวัตน์ตลอดเวลาเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ มีคำถามจากท่านผู้ชม เกี่ยวกับเรื่องหลักสูตร ซึ่งเป็นเรื่องที่เราคุยกันวันนี้พอดีครับ ถามว่าการจัดการศึกษาที่ว่ามีทั้งในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัย และก็จะมีการเทียบโอนกัน จะมีเรียนแปดเดือนได้มหกถามว่าแล้วมันเป็นหลักสูตรเดียวกันหรือไม่ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นได้คำตอบ เป็นหลักสูตรเดียวกัน หลักสูตรของเมืองไทยเราเนี่ยเรามีหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นหลักสูตรซึ่งกำหนดโดยส่วนกลางเป็นหลักสูตรแกนกลาง และนำไปประยุกต์นำไปปรับเป็นหลักสูตรสถานศึกษา ตัวหลักสูตรเป็นหลักสูตรเดียวกัน แต่วิธีจัดการศึกษาให้ได้ตามหลักสูตรเนี่ยมีความต่างกัน เรียนในระบบก็ได้ เรียนนอกระบบก็ได้ ในระบบนอกระบบต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ในเรื่องของระยะเวลา ในเรื่องของวิธีการจัดการเรียนการสอน ถ้าเป็นในระบบเนี่ยจะมีความชัดเจนแน่นอน แต่ถ้านอกระบบจะเป็นเรื่องของการยืดหยุ่น แต่ถ้าตามอัธยาศัยเป็นเรื่องการจัดการศึกษาตามความถนัดตามความสนใจ แล้วเอามาเทียบ โดยสรุปไม่ว่าจะเรียนในระบบนอกระบบหรือตามอัธยาศัยใช้หลักสูตรเดียวกัน แต่วิธีการจัดการเรียนการสอนต่างกันครับสำหรับวันนี้มองมุมบวกกับดรสมเด็จศรีแสง เดินทางมาถึงเวลาอันสมควร ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ได้ติดตามรับชม สวัสดีครับ